ถึงเวลาในการคัดเลือกคนเข้าทีม วันนี้เรามาคุยกันลงลึกมาถึงว่าถ้าต้องการคนสไตล์ Steel ข้อที่หนึ่งมาเช็คกันก่อนครับว่าคุณต้องการ Steel จริงๆหรือไม่ ถ้าคุณต้องการ Steel แปลว่าหนึ่งคุณต้องการความเป๊ะความเนี้ยบการวิเคราะห์ การทำตามกฎนะครับ พร้อมกับการตั้งคำถามกฎกติกาข้อที่ไม่ได้เรื่อง เขาพร้อมที่จะถกเถียงกับคุณในข้อที่เขาไม่เข้าใจ แน่นอนครับ การตั้งคำถามทั้งหมดจะนำไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าคุณต้องการผู้คุมกฎนะครับ เป็นคนที่คอยทำตามกติกาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นี่คือ Steel ครับ ข้อที่สองครับ สิ่งที่ต้องทำคืออะไร การเขียนข้อความในการรับสมัคร Steel ครับ เขียนข้อความรับสมัคร Steel ใส่รายละเอียดเข้าไปได้เต็มที่เลยครับ คุณเป็นใคร เราต้องการอะไร เรามีเป้าหมาย vision ของเราคืออะไร เขียนรายละเอียดลงไปเลยครับ Steel พร้อมอ่านรายละเอียดทั้งหมดก่อนสมัครงาน และปิดท้ายด้วยว่าคุณต้องการคนที่อ่านมาถึงตรงนี้จริงๆ เพราะคุณอยากได้คนละเอียดครับ keyword ที่ต้องการคือคนที่คิดนะครับ วิเคราะห์ละเอียดจริงจังกับการทำงาน สุดท้ายครับขั้นที่สามครับ เราต้องส่งแบบสอบถามครับ อันนี้ทางทีมเราก็เลยสร้างแบบสอบถามให้ทุกท่านครับ สามารถทำได้ฟรีๆ เอาไปส่งให้กับผู้ที่จะเข้าสมัครครับ ให้เขาทำมาก่อน ส่วนการสัมภาษณ์ Steel จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามกันได้ในคลิปถัดไปนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ